สวัสดีครับ อยู่กับพี่เกียร์จากเพจ Yummy Thailand นะครับ วันนี้เราอยู่ห้องครัวของ Kuche และเห็นเนี่ยสีขาวครีมเหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์วินเทจมาก ๆ บอกเลยว่าถ้าใครชอบสไตล์วินเทจเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ Kuche มีให้เลือก เห็นไหมชุดครัวที่มีระบบ soft close อ่ะมันไม่มีเสียงดังปึ้งปังปึ้งปังให้รำคาญใจทำครัวก็สบายใจจ้ะ แล้วก็เมนูวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆ บอกเลยว่าง่ายมากๆ ใครๆก็ทำได้ มันคือเมนูแซนด์วิชจ้าปะเราเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะเป็นยังไงก็อย่างที่บอกครับพี่เกียร์ว่าเราอยู่กับห้องครัวสวยๆ ห้องครัวดีๆ มันเป็น inspiration ในการผุดสร้างไอเดียขึ้นมาได้ดีจริงๆ อย่างสไตล์วินเทจวันนี้พี่เกียร์ก็เลยออกมาดูน่ารักน่ารัก เจอกันคราวหน้า และอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรต้องตามกันต่อนะ พี่เกียร์ขอเวลาไปกินแซนด์วิชแล้วนะ หิวจ้ะ